สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม มาดูนะครับแบบ แบบที่ผมจะทำตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ อันนี้เป็นดอกเล็กนะครับที่ผมจะทำ เป็นดอกตัวตัวนี้แล้วครับเนี่ย ดอก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ อันนี้ จะทำเป็น ตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ เป็นตู้น้อยครับ ตู้เล็ก แบบผมเขียน วาดเอา อันนี้จะเป็นเสียงกลางนะครับ นี่เป็นเสียงกลาง อันนี้จะเป็นเบส ตู้เหมือนตู้ แบนพาร์ทนะครับ ข้างหลังจะเปิดได้ อันนี้ก็จะเปิดได้นะครับ ด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ แผ่นนี้ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตู้หน้าตามันก็จะแบบประมาณนี้นะครับ นี่ครับ จนใครอยากทำตาม อันนี้เป็นใบแรกนะครับ แล้วก็ทำแค่ใบเดียวนี่แหละครับ เอามาฝากให้เผื่อใครสนใจอยากทำ ทำขายก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องลอง ต้องรอฟังของผมก่อน ว่าเสียงมันออกดีไหม เสียงมันเพราะไหม แล้วตัวโมดูลผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ หาซื้อใน Lazada นะครับ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ มันจะ ผ่อนเบสได้นะครับ อันนี้เร่งเบสได้ผ่อนได้นะครับ ตัวนี้ก็ ประมาณ ห้า วัตต์นะครับ ใช้ไฟ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ตัวนี้ใช้กับแบตนี้ได้เลย นี่ครับ เราก็หาซื้อมา สั่งใน Lazada นะครับ เอามาประกอบเลย ถ้าใครอยากทำนะครับ นี่ ส่วนไม้ที่ผมตัดนะครับ ก็จะมาดูไม้กัน อัน อันนี้ นี่เป็นฝาข้างนะครับ อันนี้ ฝาข้างสองแผ่น ฝาข้างก็จะเป็น ด้านข้าง อันนี้นะครับ หกเซนคูณสิบสามเซนนะครับ สองแผ่น ตัวนี้ ส่วนอันนี้จะเป็น ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง อันนี้เป็นด้านบนนะครับ ตัวนี้ตู้ผมจะไม่หุ้มหนังนะครับ ตู้นี้ผมจะเอากาวร้อนเคลือบเลยครับ เป็นเหมือนแลกเกอร์ครับ เคลือบไปเลย แล้วก็เอาสีไม้ครับ ให้มันเป็นสีไม้เลย อันนี้ก็จะเป็นห้องดอกมันครับ อันนี้ ห้องดอกมัน มีด้านหน้าเสียงกลางกับ ด้านหลังเป็นห้องเบสนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ฝากั้น ฝากั้นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แจ๋วเลย อันนี้ก็เป็นที่ใส่แผ่นพลาสติกนะครับ กล้องไม่จับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิ้น ลิ้นกั้นตรงเสียงกลางนะครับ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น ตู้คิดนะครับ ตู้คิด ออกแบบเอง นี่ อันนี้เป็นฝาปิดหลังมัน ใส่ดอกแล้วก็ปิดเข้าไป แต่ไม่รู้ว่าตอนผมประกอบว่า ตัวที่ผม วัดมานี่มันจะเป๊ะไหมครับ เพราะว่า ก็น่าจะเป๊ะอยู่นะครับ คิดว่า อันนี้เป็นไม้อัดหนาสามมิลนะครับ อันนี้สามมิล เป็นไม้กระดานนะครับ ถ้าใคร อยากได้ไปทำก็ไปหาซื้อในพวก ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ มีขาย ไปหาซื้อได้เลย แผ่นหนึ่งก็ไม่แพงครับ ประมาณสองร้อย แผ่นใหญ่เลยนะครับ แผ่นใหญ่ แต่ตัวนี้ พวกนี้ผมใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ อันนี้ ใช้คัตเตอร์กรีดเอานะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดเอาหมดนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะครับ เผื่อใครอยาก ทำตาม รอชมตอนผมประกอบตู้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ